ที่การคอยมันมีความหมายเนาะ ผมคอยบางคนจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่มาเลย สงสัยตายแล้ว ลืมทาง เอาจริงๆการคอยนี่บางทีมันเหมือนกับทรมานแต่ว่า ความทรมานของการคอยมันเป็นความทรมานที่ มีคุณค่าเนาะ ท่านใดที่เคยคอยคงจะรู้ คงจะเห็นความรู้สึกของมัน แต่ว่าคอยความฝันคอยให้ประสบผลสำเร็จบางทีต้องใช้เวลา ก็อดทนนะครับบางทีอาจจะเหลือแค่ไม่กี่ ไม่กี่ไม่กี่เอื้อมมือ ก็คงจะถึงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ ต้องอดทน ผมเองก็เคยหมดความฝัน ฝันมากมายเหลือเกินเอาลงมาจากป่าเจอเพื่อนเจอฝูงฝันว่าอย่างงู้นอย่างนี้ อลังการ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เข้าต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหนื่อยล้าทำอัลบั้มสี่อัลบั้มแล้วก็ ไม่ประสบผลสำเร็จยืมเงินเพื่อนยืมเงินญาติมิตร หมดฝันแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วนะ ไปบอกพี่หงาบอกพี่หงาผมไม่มีตังค่าเช่าบ้านด้วยเด้อผมกลับบ้านแล้วไปบอกพี่แอดบอกพี่แอดขอบคุณมากที่ช่วยเหลือเจือจานให้อยู่ให้กินแถวแฟลตคลองจันทน์ ก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วแม่ก็บอกว่า ถ้ามันอยู่ไม่ได้ไอ้นายเอ้ยกลับมาบ้านเถอะพอดียายเขาแบ่งนาให้แม่ได้มาหกไร่ ไปทำนาก็ได้ลูกเอ้ยไม่อดตายหรอกบ้านเรานะ โอ้ดีนะนี่ไม่ได้ทำนา ถ้าทำนาอดตายตั้งแต่ไม่ทำมาเพราะหุงข้าวยังไม่สุกเลย หุงข้าวยังไม่สุกเลยจะไปทำนาได้ยังไง วันนั้นก็ไปบอก แอดกับคาราบาวเขาไปเล่นอยู่แถวคลองเตย ไปถึงเขาก็เตรียมตัวเล่นกันแล้วแล้วก็ดูแลเพื่อนช่วยเหลือเขาข้างละข้างล่างเวทีมันจะมีข้าวกับเหล้ากับอะไรเยอะเราก็กลัวมันเสีย เราก็เลยช่วยเขากิน เออเพราะว่าเป็นคนเป็นคนหวังดีต่อเพื่อนนะ ของเสียเขาจะนินทาเอา สมัยก่อนเขาจะดูแลดีเจ้าภาพ เล่าเพื่อนได้เต็มที่เลยบอกอืมเขากินได้ไม่กี่แก้วเขามาช้าก็ขึ้นเวทีที่เหลือ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน สักพักได้ที่ เดินไปเล่นแถวคลองเตย ไปเจอเด็กคนหนึ่งกำลังเขี่ยถังขยะอยู่ สงสัยว่าหนู เฮ้ยขนาดนี้ยังเขี่ยหาอยู่อีกเหรอ หนูอยากหาอะไรหนูอยากได้อะไรไอ้ครับตามภาษาที่คนอยากรู้อยากเห็น หนูฝันว่ามีคนเอาตุ๊กตามาทิ้งในถังขยะ หนูเลยอยากได้ หายเมาเลย เฮ้ย เด็กอยู่ในถังกองขยะเขาก็มีความฝัน แล้วก็ทำตามฝัน ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแม้แต่กันตุ๊กตาในถังขยะ มันคงมีสภาพที่แขนขาดหรือตาหลุด หรือว่าขาหาย สกปรกแต่มันเป็นความฝันของเขาอะ มันงดงามจังเลยอะ เออ ได้สติได้สติแล้วกลับมาที่วงคาราบาวเขาเลิกพอดีบอกก็เลยยืมตังค์เขาต่ออยู่ต่อ พี่เขียวคาราบาวให้มาสี่พัน เออแล้วหมูจะอยู่ก็เอาไปสี่พันเด้อแบ่งๆกันเด้อมีอยู่แค่นี้แหละ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนั้นทำให้ผมเดินทางตามฝันมาได้จนกระทั่งบัดนี้ ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าวันไหน จะถึง เส้นขอบฟ้าก็ไม่รู้แต่ว่าความฝันนั้นยิ่งใหญ่ เพราะเธอคนนั้นเองเธอชื่อเด็กหญิงปรางครับ ขยะในทางที่ตั้งริมทางเด็กหญิงปรางกำลังคุยเคียเป็นประจำหน้าบ้านผัวเมียที่นั่งดูเหมือนพลเมืองดี ยังไม่รู้จะได้อะไร เปลือกลำไย หรือซองบุหรี่ อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆหนูอยากจะมีน้องตุ๊กตา ถ้าได้ดังฝันจะรีบเอาไป อวดวินัยลูกชายของป้า ถ้าแขนไม่ครบไม่มีลูกตา จะให้ลุงมาช่วยเสริมเติมแต่ง ขยะในทาง ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาดว่าต่อเติมเพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่วตามซอกซอยของเมืองมัวมัวมือน้อยน้อยค่อยค่อยคุยขี่ ขยะในถาง ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาดว่าต่อเติมเพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่วตามซอกซอยของเมืองมัวมัวมือน้อยน้อยค่อยค่อยคุยขี่